สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ต่ายอยู่ที่เมืองมาดริดประเทศสเปนนั่นเองนะคะะให้ดูวิวข้างนอก เอ่อ ก็คือวิวตึกนั่นเองนะคะ ตึก ตึกรามบ้านช่องเขาก็จะออกสีส้มๆแบบนี้นะคะ สไตล์ Spanish นะคะอ่าวันนี้ต่ายจะมาแชร์นะคะ เทคนิคการกินยังไงนะคะ ให้มีรูปร่างดี ตลอด ตลอดปีตลอดไปตลอดชีวิตเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าเราจะลงพุงหรืออ้วนขึ้นมานะคะอ่าอันนี้อ่าโชว์ซิกแพคนิดนึง <laughs> แอบโชว์นะคะอันนี้ต่ายกำลังจะ ลงไปทานข้าวนะคะ ก็มาทำคลิปวิดีโอให้ทุกคนฟังกันก่อนนะคะ ก็คือนะคะ ตอนแรกเลยนะคะ หลังตื่นนอนต่ายเนี่ยจะยังไม่ทานอะไรทันทีนะคะ หลังตื่นนอนเนี่ยต่ายจะดื่มน้ำอุ่นทันทีหนึ่งแก้วนะคะ การดื่มน้ำอุ่นทันทีหนึ่งแก้วตอนเช้าหลังตื่นนอนนะคะ ทุกคนมันจะช่วยชำระอ่ะอย่าเพิ่งแปรงฟันนะ ไม่ต้องแปรงฟันนะคะ กินขี้ฟันลงไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่เรานอนเนี่ยมันจะมีแบคทีเรียในช่องปากที่เกิดขึ้นมา ซึ่งแบคทีเรียเหล่านี้เนี่ยเวลาที่มันลงไปในท้องเรา มันก็จะไปช่วยนะคะทำให้เกิดการเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะ การระบายนะคะ เราจะได้ขับถ่ายได้ดีด้วยนะคะ ก็คือดื่มน้ำอุ่นเข้าไปนะคะอ่าอย่าร้อนจัดนะ เพราะว่าตอนนั้นท้องยังว่างอยู่ โอเคไหมคะ มันก็อาจจะไม่ดีกับเซลล์หลอดอาหารของเรานะคะ เพราะฉะนั้นดื่มแค่อุ่นๆนะคะ หนึ่งแก้วปุ๊บลงไป จะทำให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งหน้าเด็กด้วยนะคะอ่าหลังจากดื่มน้ำนะคะ แต่จะยังไม่ ทานข้าวด้วยนะ แต่ก็จะไปออกกำลังกายก่อนนะคะ โดยการออกกำลังกายเนี่ยแต่ก็จะออกเป็นแบบ cardio หรือโยคะเบาๆ สักแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ ไม่ได้ออกหนักนะคะ แต่การที่เราออกกำลังกายตอนท้องว่างนะทุกคนมันจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยนำเอาไขมันสะสมเก่าๆนะคะ ออกมาใช้เป็นพลังงาน เพราะเรายังไม่ได้ทานอะไรลงไปถูกไหมคะ มันก็จะ โอ้แป๊บนึงนะคะ คันหัว มาคันอะไรตอนนี้เนี่ย ขอโทษนะคะท่านผู้ชม อ่ะต่อนะคะ มันก็จะไปเอาไขมันสะสมตรงพุงของเรานี่นะคะ ออกมา burn เป็นพลังงานในการออกกำลังกายนะคะ แล้วถ้าเราเริ่มต้นออกกำลังกายตั้งแต่เช้าเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยนะคะรู้สึก fresh สดชื่นร่างกายจะหลั่งสารเอนโดรฟินทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันประสบความสำเร็จในการทำบางอย่างนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยยิ่งอยากจะประสบความสำเร็จทำอะไรก็จะสำเร็จไปอีกทั้งวันเลยนะคะอ่าหลังออกกำลังกายแต่ทำยังไงต่อคะก็ยังไม่กินนะคะ ยังไม่กินอยู่ดีนะคะ ปล่อยให้ร่างกายเนี่ยมัน burn มันเผาไขมันจากการออกกำลังกายเมื่อกี้ต่อเนื่องไปอีกสัก สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีนะคะ เราก็ไปอาบน้ำค่ะทุกคนอาบน้ำสระผมนะคะ ให้ตัวเองรู้สึกสดชื่นนะคะ แล้วเวลาอาบน้ำนะทุกคนแต่ก็จะชอบอาบน้ำเย็นนะคะ เพราะว่าอะไร เวลาที่เราอาบน้ำเย็นอ่ะ มันทำให้เรารูขุมขนกระชับ มันทำให้เราผิวชุ่มชื้น ผมก็จะชุ่มชื้น ผมก็จะสวยนะคะ คือ มันก็จะช่วยในเรื่องของผมร่วงได้ด้วยนะทุกคนนะ ลดการผมร่วงเพราะว่าการที่เราใช้น้ำเย็นลงไปปุ๊บนะคะ รูขุมขนของเรามันจะหดกึ๊กนะคะ แบบนี้เป็นการปิดรูขุมขนทำให้รากผมเราแข็งแรงนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ที่ใครที่มีผมร่วงเยอะๆนะ ลองอาบน้ำเย็นอยู่นะคะ อ่ะ ต่อนะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้ว ต่ายก็ไปเตรียมอาหารเช้า แต่จะก่อนที่ต่ายจะเตรียมอาหารเช้านะคะ ตอนนั้นท้องก็จะเริ่มร้องจ๊อกๆแล้วนะคะ ก็คือร่างกายเริ่ม อ่า บอกว่าหิว แล้วตอนที่ท้องร้องจ๊อกๆนะคะ ก็จากหนังสือ อ่า ยิ่ง ยิ่งหิวยิ่งแก่เร็ว อะไรสักอย่างเนี่ย ต่ายจำชื่อหนังสือไม่ได้ของ ดอกเตอร์ อ่า โยชิโนริ นางุโมะนะคะ คนญี่ปุ่นนะคะ เขาเขียนมา เขาบอกว่าเวลาที่เราท้องร้องเนี่ยนะคะ มันก็คือร่างกายเนี่ยเริ่มนะคะ ส่งสัญญาณความหิวนะคะ ไปที่สมอง ทำให้สมองหลั่งโกรทฮอร์โมน ยิ่งจะทำให้เราเนี่ยหน้าเด็กนะคะ หน้าใสนะคะ แล้วก็สุขภาพดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นให้ท้องร้องนิดนึง แต่ก็จะ breakfast หรือเริ่มทานมื้อแรกด้วยผลไม้นะคะ แต่จะชอบกินพวกเบอร์รี่นะคะ สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ ราสเบอรี่ อะไรก็ได้นะคะ ซึ่งก็ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็ทานอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นแตงโม มะละกอ ส้ม มะม่วงอะไรได้หมดเลยนะคะ ถ้าช่วงไหนต่ายแบบไม่ได้แบบบินไปยุโรปหรืออเมริกาเนี่ย ต่ายก็จะทานเป็นพวกมะม่วง แตงโม สับปะรดที่หาได้ตาม อ่า ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านเลยนะคะ อ่า หลังจากทานผลไม้ ทำไมต้องทานผลไม้ก่อนคะทุกคน คือมันเป็นอย่างนี้ค่ะ ท้องเราตอนที่ท้องว่างเนี่ย เวลาที่เราทานผลไม้ลงไปเนี่ย ร่างกายเขาจะดูดซึมเอาพวก อ่า แร่ธาตุ วิตามินต่างๆ ที่ได้จากผลไม้เนี่ย ได้ดีมากกว่าการทานผลไม้หลังอาหาร คิดภาพออกไหมคะว่ากระเพาะของเราเนี่ยมันว่างอยู่เป็นถุงๆใช่ไหม เป็นเหมือนก้นหม้อใช่ไหมคะ เวลาที่เรากินผลไม้ลงไปปุ๊บ มันก็ย่อยปุ๊บดูดซึมปั๊บก็ใช้ได้เลย ซึ่งผลไม้เนี่ยค่ะจะใช้เวลาย่อยเร็วมากนะคะทุกคน ใช้เวลาเวลาย่อยเพียงแค่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น แล้วเราก็จะทำให้เราเนี่ยสดชื่นไปทั้งวันด้วย เพราะว่าน้ำตาลธรรมชาติจากผลไม้เนี่ยมันจะทำให้เราหน้าเด็กสด สดใส เฟรชด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปกินหลังอาหารทุกคนคิดดู อาหารกองอยู่ในพุงในท้องของเรานะคะ แล้วเรากินผลไม้ตามไปปุ๊บ ไอ้ผลไม้เนี่ยมันก็อยู่บนๆ โซนบนๆใช่ไหม คิด คิดออกไหมคะ เป็น layer อาหารผลไม้ กลายเป็นว่าผลไม้เนี่ยมันไม่ได้ถูกสัมผัสกับผิวของกระเพาะอาหาร คิดออกไหมคะ มันเป็นถุงๆใช่ไหมกระเพาะอาหารของคนเรา ปรากฏว่าอาหารเนี่ยก็หมักหมมกับผลไม้ของเราเนี่ย แทนที่เราจะได้รับประโยชน์จากผลไม้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย กลายเป็นว่ามันต้องไปหมักหมมอยู่ในท้องเราย่อยไปพร้อมกับอาหาร ดูดซึมก็ไม่ได้เต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นทานผลไม้ตอนท้องว่างดีที่สุด ทานก่อนอาหารตอนเช้านี่แหละดีที่สุดนะคะ จากนั้นทิ้งไว้ช่วงไว้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที ในช่วงนั้นน่ะต่ายก็เตรียมอาหารถูกไหมคะ หลังจากที่ต่ายทานผลไม้เข้าไปเสร็จต่ายก็เตรียมอาหารต่อของต่ายไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ยต่ายเมื่อยแขนนะทุกคน ขอเปลี่ยนมือนะคะ <laughs> โอเค ถึงเราจะกล้ามใหญ่แต่เราก็เมื่อยแขนได้นะคะ อ่ะ ต่ายขอนั่งได้ไหม อึ๊บ โอเค นั่งพูดแล้วกันนะคะ เย้ มาค่ะ อ่า หลังจากนะคะ อ่า ต่ายทานผลไม้ลงไปแล้ว ต่ายก็จะใช้เวลาที่รอผลตอนผลไม้ย่อยนั้นในการเตรียมอาหารเช้า ซึ่งอาหารเช้าส่วนใหญ่ของต่ายเนี่ย ต่ายจะทานเป็นพวกไข่กับผักนะคะ เพราะว่า อ่า มื้อเช้าเนี่ยนะคะทุกคนเป็นมื้อที่ อ่า ท้องเรามันยังแบบเซนซิทีฟอยู่นะคะ ไม่ควรทานอาหารรสจัดนะคะในตอนเช้า ให้ร่างกายเขาปรับตัวนิดนึง ต่ายก็จะทานเป็นไข่คนนะคะ scramble egg นะคะ ทุกคนไม่ใช่ไข่คนนะคะ ไข่มนุษย์ไม่ใช่นะคะ ไข่คนที่เป็น scramble egg ออมเล็ต หรือว่าไข่ดาว ไข่ ต้มอะไรอย่างเงี้ย ไข่ลวก แต่ก็จะทานประมาณนั้นนะคะ ก็จะทานกับพวกผักลวก อะโวคาโด ครัวซองอะไรทานได้หมดเลยนะคะ ไส้กรอกก็ได้ เบคอนก็ได้นะคะ ก็จะทานประมาณนี้นะคะ แต่จะทานเยอะมากนะคะ จะทานค่อนข้างให้แบบรู้สึกอิ่มไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แต่ก็จะไม่ทานอะไรไปอีก สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลย ถ้าหิวแต่ก็จะทานเป็นพวกถั่วแทนนะคะ ถั่วมีประโยชน์มากนะคะ ทุกคนมันช่วยให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมเกลือแร่และวิตามินจากพวกอาหารได้ดีด้วยนะ เพราะว่าวิตามินบางชนิดเนี่ยมันก็ละลายในไขมัน เพราะฉะนั้นถั่วก็คือไขมันถูกไหมคะ มันจะช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยดูดซึมวิตามินและเกลือแร่ได้ดีกว่านะคะ อ่า ก็ทานถั่วเป็น snack แล้วมื้อที่ต่ายจะกินอีกมื้อนึงโดยที่ไม่ clean มื้อเช้าเนี่ยค่อนข้างต่ายถือว่า clean เพราะว่าเราทำเองถูกไหมคะ แต่มื้อ มื้อเย็นหรือมื้อค่ำเนี่ยส่วนใหญ่ต่ายก็จะออกไปทานข้างนอก หรือไม่ก็จะสั่ง delivery หรือไม่ก็เอ่อไปซื้อข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะตามใจตัวเองนิดนึง เพราะว่าเราทานดีมาแล้วไงคะมื้อเช้า การที่เรา strict กับตัวเองมากเกินไปอะทุกคนมันจะทำให้เราแบบเกิดการตะบะแตกแล้วอยากกินของอ้วนๆซึ่งมันไม่ดีต่อต่อสุขภาพหรือคนที่อยากลดไขมันในระยะยาวถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดอยากจะทำให้มันเป็นไลฟ์สไตล์นะคะทำได้ทุกวัน แต่แนะนำว่าให้ทาน clean แค่มื้อนึงก็พอต่อวันเป็นมื้อที่เราสะดวกทำอาหารเอง เช่นอย่างต่ายอย่างเงี้ยมื้อเช้าต่ายจะทาน clean แต่มื้อเย็นวันไหนต่ายอยากไป hang out สังสรรค์กับเพื่อนออกไปเดทกับผู้ชายอย่างนี้นะคะ แต่ก็จะทานอะไรก็ได้ตามใจทานพิซซ่าก็ได้ทานสเต็กก็ได้ทานได้ทุกอย่างนะคะ ก็ สามารถทานได้เลยตามใจตัวเองได้เลยนะคะ คือคนเราอ่ะมันก็ต้อง enjoy eating ใช่ไหมคะ เรามีเกิดมาครั้งเดียวเราก็อยากมีความสุขในการกินถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอยากกินอะไรก็กินไปเลยค่ะอยากเพราะว่าอย่างน้อยเราก็รู้สึกว่าเออตอนอุ๊ยขอโทษนะคะเซ็กซี่เกินไป ตอนเช้าเราออกกำลังกายไปแล้วเราทานดีไปแล้ว เพราะฉะนั้นตอนเย็นเราก็ให้กับอ่าให้รางวัลตัวเองนิดนึง โดยการทานของตามใจเรานะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบโอ๊ยไปทานของทอดเลยแบบก็คือต้องเลือกนิดนึงนะคะ เวลาไปเลือกเมนูอาหารก็อาจจะเลือกแบบเออมีเนื้อด้วยมีผักด้วย มีเขาเรียกอะไรนะคาร์โบไฮเดรตด้วยคาร์โบไฮเดรตก็เลือกเป็นแบบคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนจากธรรมชาตินะคะก็เดี๋ยวต่ายจะทำคลิปวิธีเลือกอาหารให้อีกทีนึงนะคะเวลาออกไปสั่งอาหารข้างนอกถ้าใครอยากจะรู้วิธีการเลือกอาหารเวลาที่เราไปทานอาหารข้างนอกนะคะว่าเลือกยังไงเราถึงจะมีรูปร่างดีนะคะมีก้นได้เด้งๆแล้วก็มีซิกแพคได้ด้วยนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกต่ายนะคะด้านล่างกดหัวใจให้ต่ายกดแชร์ไปด้วยนะคะก็ใครที่ดูผ่าน YouTube ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะคะต่ายจะพยายามลงคลิปให้มากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับฟังค่ะบ๊ายบาย เย้